พระเวทฟังคำอ่อน เจ้านครพวกไพร ว่าให้กลับเต้าบ้านสถานกว้างทินหลัง ประชาชนต่อตั้ง อัญเชิญเต้าขึ้นนคร องค์พระเวสสันดรพระ คิดวิจารณ์นอดูแล้ว ว่าสิคืนเมืองแก้ว ประเทศชัย กว้างใหญ่ แต่ว่าก่อนสิไป เจิงลาไพร ป่ากว้าง บ่อนเคยยังนางบำเพ็ญ นั่นแล้วนะ